สบายดีพี่น้อง
ที่พี่น้อง ผลมาแล้วพี่น้องไอ้ตั้งข้าวมาพู
เดินเดินเดิน
มาดข้าวยังมาแล้วซับ
เอาบังเก่าเด้อ
หัวเด้อระวังหัวเด้อ
กลับกลับไปครับพี่ เออ กิน
หัวหัว
พอแล้ว
พอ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  ถีบลงมาทางนอกพี่ เวลากูกองมันสิง่าย ถีบลงมาทางนอกพี่ บักไข่บักไข่อันเอารถไทยขนาดบ่
อืมได้ที่สองคน
อืม นี่ทีมออกมาทางนี้ ทีมมาทางพี่ เออเวลากูคนกล่องมันจะง่าย
เออคนทางนี้ลงก่อน เป็นได้จัดนะสวดลง
อืมแบบนี้ ขวดค่ะอีเลียงขวดขวดอีหลีใครอยู่เด็ก
ผลนี่มาเลยพี่น้อง คุณนาวออกปักซองอีเอื้อยประสานอยู่ปักซองมาตั้งข้าวมาแล้วไต่หูชมว่าป้าตัวมืดทีบ
ใครอยู่เฮาเด็ก สบายดีปะลูก
โอ้ยฝนเอ้ย
บ่เป็นหยังดอกค่าดอกทำ
อ่ะโอ้เออ
อ้าว
เออ หัวตีแตก
เต็มหมดบ่
เออมาลาย
ระวังตกค่ะ
โอ้ตเดี๋ยวเขาตก
อย่ามันเสียเลย มันบอกงามเลยมันเสีย
เออคนมาทางนอกพี่เวลาคนเข้าไปมันจะง่าย คนในคาดังก็ออกมาเดี๋ยวขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
อะไรเงี้ยเยอะ
นู่นน่ะทางก่อนอยู่อันนานพี่น้องแล้วก็เผาไก่น้ำไก่กาบ้างหลายๆตัวหนึ่ง
เหยียบได้ที่
ทั้งไก่ทั้งงัว
นะ
งัวน้อย
นะเอาออกในตีนนะ
นี่อันนี้จะเป็นรถหนึ่งเนาะกองแล้วรถหนึ่งอันนี้รถที่สอง ห่อไส้ละลังคนนี่
ฮอดต้นม่วง
ยังไม่ได้ห่อก็ค้ามติ
ยัง
จังมันให้กันใส่เกียร์สอง
<laughs> ว่าเกียร์สองและเกียร์หนึ่งมันบ่ขึ้นมันซ่าเลย
มัน เขาอยากเขาอยากเอาถอยหลัง
แม่นถอยไปอีกนะขึ้นเลขสองนี่บ่ได้ยัง
หืม บ่บ่ได้ยังสิได้ขุด
ขึ้น <laughs> บ่ได้ขุดดอก
เอ้ย โอ้ย
เอ้ยแล้วมันมาแล้ว ข้างหน้าอยู่หน้าสูงกว่านี้
ให้เขาคนเนาะสวัสดิ์ก็สิได้คนกองขึ้นกองขึ้นนั่นมาแล้วใกล้น่ะพี่น้องพูด มันรถจอบซ้อมอยู่
นั่นนะ นั่นนะคนลง
อุ้ยหัวคอ
สี่กองข่าวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นพายุมาแล้วพี่น้องพุ่นอย่าพามาหอดเด้อ อย่าพามาหอดเด้อเสิงหลังคาเฮือนคันนี้พี่น้องนี่ มาแล้ว
เอานี่
เซตอามินี่ทางบ้านปางซ้ำบัดนี้ตายโหลดไปทางบ้านปางผู้ฝนน่ะ
นี่นี่ เอา
เอานะมึง
โอเคได้เวลากองแล้วกองก่อนเดี๋ยวบ่ทันเขารถที่สองสิมา กองแล้วพี่น้อง แล้วก็บ่แล้วดอกยังถ้ารถหลายคันอยู่ <laughs> สองคันที่สิมานี่เนาะ อันนี้สองรถนะครับพี่น้องสองรถก็บักหลายเลย เพื่อเต็มพอดีขึ้นเทิงเลยพวก เซเวอร์สิกองสามสามแถวก่อนเนาะอันนี้ก็ได้สอง แล้วมันจะขึ้นชั้นเทิงชั้นสูง สามแถวสี่แถวก่อน เพราะว่ากองขึ้นกองขึ้นสูงแล้วมันนี่ทั้งเทิงมันกองบ่ได้เนาะ ก็เลยต้องกองทีละแถวขึ้น พู้นแหละขึ้นคุ้งหลังคาพู้นแหละพี่น้อง <laughs> เนาะแล้วข้าวเราเบิดเท่าใดก็เอาส่ำนั้นเนาะคุ้งส่ำนั้น สี่แถวห้าแถวนี่ประมาณอยู่ได้อยู่ประมาณ ประมาณห้าแถวหกแถวนี่ ทั้งเบิดเนาะ มาอีกแล้วหนึ่งคัน หาก็ได้นั่งน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย รถสองคันได้คนเพราะว่า พายุมันมาพี่น้อง พายุจะเข้า โอ้ ทางบ้านปางโอ้โหมันก็ก้อนขี้เมฆนะ คนหากระตุกท่านนะ ทางบ้านปางทางอาร์เมนี ทางเฮานี่ยังบ่ปานใดเนาะ แต่ก็ฟ้าวคือกันนั่นแหละพี่น้องเนาะมันตกมาคือเสียหายบ่ได้พี่น้อง ตกหน่อยก็เสียหายพี่น้องบ่ได้คือยามเฮาดำนายามเฮาดำนาเฮาต้องการน้ำหลายเด้เพราะว่ามันต้องเต็มไร่มันจั่งสามารถดำได้แต่นี่คือตกมาบ่กี่เม็ดก็เปียกแล้วข้าวนะเนาะ เปียกแล้วคือเอาบ่ได้เลยคือต้องได้ตาก ดำ ข้าวก็ได้ บ่ขาวเวลาเราไปสีกินก็ได้ มันอยากตกเน่าพี่น้องเอ้ยถ้ามันเปียกนะ มันแห้งไคแน่ นี่ก็บ่อนกองเฮาก็ไว้แบบนี้แหละ พะนั้นว่าเขาว่ากองทางนอก โอ้ยกองทางนี้แหละ กันเปียกกันหยังเนาะกันฝนเห็นบ่พายุมา ขากันผ่านอยู่ อันนี้สอง สองแถว สามสามแถวสี่มา แถวสามออกมา แถวสามออกมาแล้วจั่งคนขึ้นแถว แถวหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อแถวสองแถวสามจั่งสิขึ้นแถวสี่ คันซั้นรถมันเข้าบ่ฮอดเนาะ คันซั้นก็ต้องกองแบบข้างนี้ให้รถเข้าข้างนั้นเนาะ กองข้างนี้ก่อนให้รถเข้าข้างนั้น หรือสิให้รถเข้าข้างทางสาวเอื้อยยืนก็ได้ ขับรถไปพู้นแล้วก็ถอยหลังมานี่ แต่ว่ามัน มันอยากต่ำบ่ ก็สิส่ำๆกันหั้นแหละเนาะ มันสามารถเข้าได้ทั้งสามทางเลยพี่น้อง ทางสาวเอื้อยยืนทางนี้ แล้วก็ทางนั้นเนาะ รอก่อน คันขนแล้วแล้วก็ ขนเบิดแล้วมันยังบ่ค่ำก็สิไปมัดเพิ่ม เพราะว่าย้านพายุเข้าเนาะ เราก็เลยต้อง ซ้ำอันฟ้าวเก็บได้หลายส่ำใดแฮ่งก็ดี ถ้ามันถูกฝนก็สิถูกบ่หลายก็ไคแหน่เนาะ ฮอดกกกะดาวแล้วพี่น้องเอ้ยขนน่ะ อยู่ไสเลย อันนี้นะมัดทางคนน่ะพู้น หลังกับติโน่ กกกะดาวน้อย และอีกคันหนึ่งกำลังขึ้นมา ทางกกม่วงนี่น่าสิแล้วเลย คันหนึ่งกำลังมา โอ้พายุก็ได้เนาะ อันนี้สิเป็นรถบักไข่เนาะ ขนซอย พาหลายอีหลีขนมานี่ รถที่สาม ประมาณเจ็ดรถแปดรถ น่าจะเบิดที่เรามัดเนาะ ประมาณซื่อๆได้พี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิได้จักรถ ห้ารถ ประมาณห้ารถบ่วะ ห้ารถน่าจะได้ คันได้ห้ารถก็ดีเนาะ มันจั่งบ่ได้คนหลายเนาะ เราก็สิได้มัดเพิ่ม ได้ไปมัดช่วยกันแล้วก็ค่อยขนช่วยกันเนาะ ผู้มัดก็มัด ผู้ขนก็ขน เข้ามาอีกไค เออ พอ อืม พอใส่ ยังมาอีก พอแล้ว พอแล้ว ได้บ่นี่
เอาอีกบ่
เข้ามาอีกก็ได้ใส่เข้ามากัน เออ พอพอพอ คนขับลงหมดเด้อพี่น้องเอ้ย น่าได้ว่าบัดนี้หือ แนวใดหือ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยกองแล้วนี่นึง ยังบ่ทันแล้วคักเด้อนี่ ยังคนนี่อีกอยู่ หากะมาสี่รถนะพี่น้องเนาะ อันนี้สี่รถเด้อพี่น้อง สี่รถคือว่าหลายเติบ สี่โหลดนะนี่ แล้วตัวมัดก็ยังคายอยู่มื้อนี้ มื้ออื่นเราจั่งต่ออีกมัดเนาะ อันนี้สาวเอื้อยคนกองออกมานอกโพดบ่วะ ฝนสาดเข้าเปียกเบิด รอรถไถมาอีกก่อน สิให้เขาเข้าทางใดเนาะ คันสิเข้าทางนี้พัดมันสิบ่หวิดบ่มันต่ำเนาะ เข้าทางเก่าหั้นแหละ เป็นรถบักไข่หรือเปล่าคะนี่ รถบักไข่บ่ บักไข่กะ รถบักไข่ <laughs> ถ้าสิก่อนน่ะได้สะเอื้อยก็ได้ไปจักแนวกองคือกันเด้อได้ส่ำนี้แหละ อื้อรถบักไข่อันนี้ จีโน่อีกทางใดเนาะ โน่กลางป้าสวดรถมาอีกแล้ว อืมเอาสิน มัดเพิ่มอยู่คุณอาว ฮะ
มัดเพิ่มอีก
ลงบ่ได้เด้นี่เพราะว่าเฝ้างัว งัวน้อย กับไก่เขา
ยัง
เบิดเท่านี้บ่ ตัวหามัดมื้อเช้านี่นะ
ยัง ยัง
ย่างบ่
อีกรถยังสองรถกูเลย
ปาด เอาตัวหินออกแล้วนี่
โอ้เนาะคนนี่ก็อยากเฮ็ดเซ่แต่แท้
สี่รถก็สิเต็มแล้วสอง ครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อ
พอ นี่คันหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พูดมาแล้ว <laughs>
ไล่ลังกันเลย
ไล่หลังกันเลยบัดนี้ ป้าดีเอื้อยตายแท้ๆ ให้เขาเข้าทางพู้น <laughs> ได้บ่วะ
ได้เขาแหลนนะลอยเข้าทางนั้นเนาะ
เลย มากองอีกครับ สิกองสั้นสี่ได้บ่นี่ กองสั้นสี่เอ้ยแถวสี่ได้แถวสี่ได้บ่นี่ กองแถวสี่แถวนี้ไป สามแถว
เจ้า
โอ้ย ไปหน้าแล้วถอยด่าเขามานี่
ก็ยังว่าคุณอยู่ไว้กับผมว่าจะเพื่อน
หัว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 
พอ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 
เออขึ้นซ้ายมานะ
อันนั้น
ซ้ายมานะเอาขึ้นหลังคา
คือบ่แล่นไปตรงๆถอย
เออ
พู
เข้าให้
พอแล้วพอแล้ว พอ
เหี่ยมาจากเธอ
ของบ่แล่นไปตรงๆมันจึงถอยเข้ามา
อืม
นั่นเออกันไปทาง
มันคามันคิดดึงไปยังก็เดี๋ยวนี้โอ๊ย โอ้ ป้าดีเอื่อยงานหนักค่ะ สองรถปะทะกัน ดีเอื่อยไม่รอดงานนี้
มามาพร้อมกันบัดนี้ เอาดีๆได้
อันนี้เนี่ยกูก็จะไม่ได้พัก
เอาดีๆได้
มาใครออกข้าหน้านี่คำว่าต่อเลย
อันนี้ผัดผัดพร้อมกันเลย
ห้องกันเลย ไม่เป็นไรนุกก็สิคอยสั่นคือสั่นขึ้นนั่งเทิงนั่นแหละ คนลงมาโน่คนลงมา
เล็กค่ะ อย่าง
สิกองทางปุ่นก่อน ให้มันอยู่กลางก่อนสิกองทางคอก่อน อืม อืม เมื่อยว่าซั่นผู้
มันนานคือเพื่อนคือมันนานหยา
คนอยู่ไว้กับบ่เบิดคันนี้นะ บัดคนไปป้านนี่เลยนี่เนาะ
หยังผลหยังฟันตรงนี้เลยนี่
อ๋อตกฝนอีกบ่
เครื่องกับฮุกเอา เนี่ยมันเบา
เออ เออ มันไก่เหล้านี่เอาเจ้าที่คนไก่เหล้าอีกเบอร์เดียวนี่นะ
ก็ใส่รถไถคือเก่าแล้วไก่เหล้าก็ได้
โอ้ยซ้ำนี่ก็แบกไปก็ได้นี่
อู้แบกว่าซั่นเอา
โอ้แบกรถ
อู้แบกหมู่อะเด้อ
แบกได้อยู่
แบกย่างไปนี่
บ่ บ่แบกก็ใช้รถเข็นไป
เออ ใช้ตัวอยู่ของเก่าแล้วพูดไปพูดมาเลย
กันลากอีกเนาะ
อืม
มันก็สิได้ปั้นนั่นนี่แหละ
ลุงให้เอาเครื่องไว้ให้
เครื่องกับคนเอา
นี่ทั้งนี่รถนี่
เครื่องกับคนไป
อืม
ได้เท่าได้กับซ้ำนั่น มันเข่าใกล้เลย เอาตัวหนักโลเอาตัวสบายโล คนเขาตัวนั้นก็ได้ ไปคนอีกคนที่เข่าล้นมัด
อืม
คนไปคนมา
อะไรอ่ะกินล้านเจ้าน้ำก็ไปอีก
เออไอ้
ขี้ลานก็ได้ละสองกระสอบ
ฮ้อนแท้
เอ้ย
ฮ้อนแท้ฮ้อนวะ
เออคนลงรถได้สิเลียนเองดอก สิกองทางนี้ก่อน
พะแย่งพระจ้างจะขึ้นสูงขึ้นสูงเลย ทั้งพาพระจะดึงไปยั่ง
โอ้มันก็เหี่ยคือเก่านั่นแหละบักอันนี้ สิเอาแหยงมาปูทางหน้านี่นี่แหยงบ่ได้หยิบอันนี้ สิเอาตัวหินออก กึ่งตัวหินออกแล้วสิเอาแหยงตัวนั้นมาปูต่อ
อันนี้มันกี่โต๊ะเอามาแล้วโต๊ะเดินหน้าถอยหลังเขาไม่
เอาบ่ได้
คุณโน้ผู้เช้าโน้ผู้
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวกองข้าวก่อน ไปออกรถนี่สิกองทางวางขิงรถนะตอกมา
แล้วไอ้ไข่เช้า อ้าย สาว
คือสิบ่ตกแหล้วมื้อนี้ฝน
เฮ้อบ่ตกดอกเอ้ย
<laughs> ว่างหนึ่งนี่ติมืดคักอีหลีใด
นกให้มันตกมันก็บ่ตกดอก
ตาย้าน
เอานะโน้
อย่านะห่วยคันข้าวขึ้น กองเบิดยังว่าเนาะ
เอาเอาถ้วยนี่
ถ้วยหยัง
อ้า
มาอยู่ผู้ค้ามจะถ้วยไปแล้วอยู่ลุ่มผม
อะไร
ไผเอาลงไปกินหยังเหรอ
เอาไว้เพิ่นเบิดอันนั้นน่ะ
ไผเอาลงไปกินโฉม
เจ้ายังลงไปกินอยู่ห้องขามใส่
กินไหมบ่อยล่ะ
บ่รู้ได้
มาติ
ขามชุมมงรถเจ้าไปจอดนะ
เออ
กูบ่รู้ได้
ลดค่าซะเอ้ย ลดค่านะ
โอ้
บ่ดอกบ่าวเวียดเฮ็ดแล้วบ่
ใช่รถเขานะ
ถอยหลังก็ถอยบ่ได้
เบิ่งซูมก่อน อีเอ้ยสู้สู้ค่ะสู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้สู้อีเอ้ยสู้ สู้ค่ะอีเอ้ย
เราก็ถอย
<laughs> โอ้ มาสู่พี่น้องเอ้ย